นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจประธานชมรมแพทย์ชนบทระบุได้รับเอกสารย้ายไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยอย่างเป็นทางการแล้วยืนยันสู้ต่อเตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งย้ายต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมของสำนักงานกพ.ตามขั้นตอนใน สามสิบ วันขณะที่ภาคีเพื่อนหมอสุพัฒน์และผู้รักความเป็นธรรมรวมถึงตัวแทนชาวบ้านในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาปักหลักชุมนุมอยู่หน้ากระทรวงสาธารณสุขจนกว่าจะมีการทบทวนคำสั่งย้ายดังกล่าว บริษัทอัครารีซอร์สเสจจำกัดมหาชนเตรียมเดินหน้าเปิดเหมืองทองคำอีกครั้งหลังได้รับอนุญาตจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตรภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขณะที่วันนี้กลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำระบุพบคำขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจทำเหมืองแร่ทองคำทับที่สปก.มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ยื่น ดี เอส ไอ ขอให้ตรวจสอบ